ขอเจริญพรทุกท่านตอนนี้เดินทางถึง จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยกรุงเทพมหานครเป็นที่เรียบร้อยปลอดภัยดีสำหรับการเดินทาง ซึ่งวันนี้จะบรรยายที่นี่กับคณาจารย์ต่างๆในช่วง 4:30 นจนถึง เวลาที่เหมาะสม ก็วันนี้เมื่อเข้ามาที่จุฬาลงกรณ์ก็จะเห็น ธรรมชาติอย่างหนึ่งก็คือต้นไม้ เมื่อเรานึกถึงต้นไม้ที่อยู่กลางเมืองเนี่ยก็จะต้องนึกถึงประมาณว่าโอเอซิส นะซึ่งเป็น แหล่งน้ำที่อยู่ท่ามกลางทะเลทราย นะซึ่งแต่ละจุดเนี่ยเราเชื่อว่า ในความรู้สึกของคนเนี่ยในใจเนี่ยบางทีมันมีเรื่องเหี่ยวเหี่ยวแห้งๆมีเรื่องร้อนๆ มีเรื่องที่แห้งผากอยู่ในใจ แต่ถ้าหากว่าเราสามารถที่จะสร้างโอเอซิสในใจคือเป็นแหล่งน้ำเล็กๆเหมือนกับต้นไม้ที่มากมายอยู่ในมหาวิทยาลัยเนี่ย ก็จะทำให้เราเห็นได้ว่า ความชุ่มชื้นที่อยู่ในป่าคอนกรีตซึ่งเป็นป่าไม้ แต่สามารถสร้างความร่มรื่นให้ก็เท่ากับว่านี่แหละคือธรรมชาติที่เราควรจะต้องไปสร้างอยู่ในใจของเรา วันนี้ก็จึงต้องการให้เราทุกท่านได้ธรรมะร่วมกัน เวลาพอเราเห็น นะสถานที่ต่างๆแล้วนะข้อคิด ฝากต้นไม้ไว้ให้5ต้น ให้เป็นเครื่องเตือนใจตลอดกาล พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชพระบรมราชูปถัมภกแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยทรงปลูกต้นจามจุรีพระราชทานเมื่อวันที่ 15 มกราคมพุทธศักราช 2505 พระมหากรุณาธิคุณ ได้หยั่งรากลงลึกแล้วในหัวใจชาวจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยทุกคน ท่านสาธุชนทุกท่าน เมื่อเราได้เห็นว่าที่ใดก็ตามทีที่มีความร่มรื่นของต้นไม้ ก็จะส่งผลทำให้หัวใจของคนเนี่ยรู้สึกมันสบายสบายเวลาเราไปเดินอยู่ในป่า ไปเดินอยู่ในสถานที่ที่ มีร่มไม้นะทำให้ใจเย็นขึ้นเยอะ แต่วันนี้ก็โยมน่องนะขับรถมาส่ง เหนื่อยไหม
ไม่แน่
สบายๆนะ
ครับ
แต่หลายชั่วโมงนะเมื่อเช้าบรรยายที่จันทบุรีนะบรรยายกับ หัวหน้าส่วนราชการทั้งจังหวัดนะเรื่องของ ปราบปรามทุจริตคอร์รัปชัน นะ ทำยังไงจะอยู่กับความ ซื่อสัตย์ได้ เอาละวันนี้ก็คงจะได้ข้อคิดร่วมกันสักเรื่องหนึ่งนะเมื่อเข้ามาสู่รั้ว จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย อย่างน้อยที่สุดเราก็จะได้เห็นว่า สิ่งที่หยั่งรากลงลึกแล้วในใจของคน เหมือนกับต้นไม้ที่หยั่งรากลงลึก ที่ใดก็จะสร้างความมั่นคงให้กับชีวิต ร่วมกัน เนี่ยก็เห็นนักศึกษา นะคงจะเรียนเกี่ยวกับรังวัดที่ดินหรืออะไรสักอย่างประมาณนี้ ก็ได้ กำลังศึกษากันอยู่ นะวันนี้ก็คงจะ เดี๋ยวเข้าเริ่มบรรยายอีกสักพักหนึ่ง ก็ขอเจริญพรธรรมะวันนี้